สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้กบก็กำลังออกเดินทางกลับประเทศไทยนะคะ ก็ให้รถเขามารับไปส่งที่สนามบินค่ะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่า รถที่เราเป็นรถไฟฟ้าเรานำไปแล้ว จะชาร์จแล้วก็อยู่รอเราหรือเปล่านะคะ เพราะว่าไปตั้งหลายวันก็กลัวว่าแบตเตอรี่มันจะหมดนะคะ พอไปถึงเมืองไทยกบก็ได้ทำการเช่ารถค่ะ เป็นรถคันนี้นะคะ สภาพกบก็เหนื่อยมากเลยละค่ะ แต่แล้วก็อากาศก็ร้อนนะคะ เพราะว่าประเทศไทยร้อนกว่าบ้านเราที่อยู่ที่เบลเยียมเนาะ ดูสภาพกบดูจากเงากบก็เห็นว่ากบเอาผ้านี่แบบมัดเอวเลยนะคะ ตอนนี้กำลังอยู่ในการรับส่งรถค่ะ ทำวิดีโอแล้วก็เช็คว่ารถเราเนี่ยมีรอยขีดข่วนตรงไหนนะคะ ตอนนี้เสียงของกบก็คือเสียงไม่สบายค่ะ อากาศมันแปรเปลี่ยนเนาะ กบก็เป็นไข้เลยล่ะค่ะ หลังจากรับรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กบก็ขับออกมาเลยค่ะ ขับไปที่ ตอนที่เราอยู่เนี่ยคือสนามบินสุวรรณภูมิเนาะ กบก็ขับไปที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพื่อที่จะไปเช็คอินค่ะ แต่ว่ากบมาถึงช่วงเช้าเช็คอินไม่ได้ กบก็ได้เพียงแค่เอากระเป๋าวางไว้ก่อนที่ โรงแรม แล้วกบก็ไปเตร็ดเตร่รอเช็คอินก็คือไปทานข้าว แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ ไปนั่งทำเล็บรอนะคะ ทำเล็บตั้ง2ชั่วโมง สามีกบเนี่ยนั่งหลับรอเลยนะคะ ดูค่ะ ก็สวยดีนะคะ ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ แล้วก็กลับมาที่โรงแรม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเมืองไทยนะคะ อยู่เมืองไทยแล้วค่ะ ดูพระอาทิตย์ตก วันนี้ออกจากสนามบินก็เดินทั้งวันเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ โรงแรมโนโวเทล แล้วก็ตรงนี้ก็คือ ห้างฟิวเจอร์พาร์คเนาะ กบก็อยู่ ข้างๆห้างนี่แหละค่ะ เมื่อกี้ขับรถออกมาจากตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาจอด รถของเราจอดคันที่3นะคะ นับจากคันดำนี่ค่ะเนี่ย คันที่3มี หลังคาตัวนี้ค่ะหลังคาเปิดหน่อยนึงตรงนี้ ดีเลยค่ะ อยู่ใกล้รถแล้วก็ เดี๋ยวก็จะลงไปกินข้าวกันค่ะ ดูพระอาทิตย์ตกสวยมาก สวัสดีนะคะทุกคน นี่เป็นภาพมุมสูงนะคะ เขาประดับไฟสวยจังเลยอ่ะ ข้างล่าง สวยมาก ไฟคริสต์มาสค่ะ เป็นรูปป่าไม้ สวยจังเลยอ่ะ ถนนหนทาง ตอนกลางคืน ขับรถก็หลงนะคะเนี่ย วนไปวนมาอยู่นั่นแหละ ขับแล้วก็ลืม สวยจังเลยอ่ะ ถนนเขาก็ใส่ไฟ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกสาวจะมานอนด้วยค่ะ ก่อนรับปริญญาก็จะมานอนด้วย แล้วก็ นัดช่างแต่งหน้ามาแต่งหน้าให้ที่นี่เลย แต่งหน้าทำผม แล้วก็ ไปที่มหาลัยด้วยกัน แล้วก็นอนอีกคืนนึง กินข้าวด้วยกันที่นี่ แล้วก็กลับโคราชค่ะ สวยเนาะ
วันนี้นัดช่างแต่งหน้านะคะ มาแต่งหน้าที่โรงแรมเลยค่ะ เพื่อไปงานรับปริญญาน้องแพรกันค่ะ
รถติดมากๆ ติดตั้งแต่หน้าบ้านเลยค่ะ ลูกสาวน้องแพร เรากำลังจะออกไปมหาลัยกันค่ะ
<laughs>
ร้อนแสง เดี๋ยวให้ดูรถติดค่ะ แต่ อยากดูกันไหมเอ่ย ติดมาก
เออบอกไอ้กิจก่อน
รถติดเราเลยไม่เอารถมานะคะ ให้เขามาส่งค่ะ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ เป็นมหาวิทยาลัยที่น้องแพรเขาเรียนอยู่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็จบแล้วเนาะ ก็เก็บภาพบรรยากาศในงานมาฝากค่ะ คนเยอะมาก แดดก็ร้อน เดินตั้งแต่หน้ามหาลัยยันตึกสุดท้ายเลยนะคะ น้องแพรเรียนอยู่ที่ตึกสุดท้ายเลยค่ะ เห็นแล้วก็มีความสุขปลาบปลื้มไปกับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เห็นลูกได้ประสบความสำเร็จในวันนี้เนาะ นี่ก็เป็นชื่อของคณะที่น้องแพรเรียนนะคะ และกบก็ได้ตัดภาพบรรยากาศต่างๆ ที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกับลูกนะคะ ก็มีใส่สายนางสาวไทยให้นะคะ ดอกไม้เนี่ยตอนแรกลูกก็จะไม่เอานะคะ บอกหนูไม่เอาดอกไม้ มงกุฎก็ไม่เอา อะไรก็ไม่เอาค่ะ ไม่ชอบถือนะคะ อันนี้ก็เป็นเพื่อนๆของลูกค่ะ ที่เอาดอกไม้มาฝาก เอาของมาฝากอยู่ดีนะคะ <laughs> แล้วก็มีอีกหลายคนเลยค่ะ ที่เขาแลกเปลี่ยนของขวัญกัน คุณสามีนี่ก็ยืนดูอย่างมีความสุขเลยนะคะ เป็นความประสบความสำเร็จของคุณสามีด้วยค่ะ ที่เขาได้ส่งเสียลูก ส่งเสียน้องแพรให้เรียนจนจบนะคะ ซึ่งมันแตกต่างจากเมืองนอกที่เขาจะมีการรับปริญญาแบบนี้ค่ะ
เช้าวันที่ 4 ก็ยังไม่ได้ไปไหน ดูค่ะ อากาศสดชื่นมาก พระอาทิตย์ลูกโตจ้ะกำลังขึ้น สวยจัง ตรงนู้นเขามีคอนเสิร์ตอะไรกัน 9 วัน 9 คืน จะสร้างอะไรเนาะตรงเนี้ย ดีจังไม่ได้อยู่ใกล้กับตึก เยอะๆ โล่งดี อ่ะ ถ่ายดวงอาทิตย์อีกรอบหนึ่ง